สวัสดีค่ะ พบกับน้องโบ๊ทอีกแล้วนะคะร้าน Projector หนึ่งร้อยแปด นะคะ ในคลิปนี้นะคะน้องโบ๊ทอยู่กับตัวกล้อง Logitech Rally Ultra HD พี ที แซด นะคะ กล้องวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ขนาดใหญ่ด้วยความละเอียดภาพที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะคะ สามารถซูมได้ สิบห้า เท่านะคะ มุมมองกว้างถึง เก้าสิบ องศา และการ pan กล้องได้อย่างนุ่มนวล มีระบบ auto focus นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีไร้ทรายสอง และสามารถตั้งค่ากล้องล่วงหน้าได้ถึง สาม แบบกันเลยค่ะ เหมาะแก่ห้องประชุมขนาดใหญ่และมีผู้ประชุมมากกว่า ยี่สิบ คนขึ้น มาดูในส่วนของ Open Box นะคะ ก็จะมีรีโมทนะคะ สาย เอ ซี Power แล้วก็สายเชื่อมต่อกับ พี ซี ของเรานะคะ และคู่มือการใช้งาน การใช้งานก็คือเชื่อมต่อปุ่ม Hub นะคะ แล้วก็ควบคุมกล้องผ่านรีโมทนะคะ ก็จะมีปุ่มกดซูมเข้าซูมออก แล้วก็ตั้งค่า preset ล่วงหน้านะคะ เมื่อเราเข้าสู่ในโหมดกล้องประชุมนะคะ จะเห็นว่ากล้องนะคะโฟกัสตามผู้ประชุมที่อยู่ในกล้องนะคะ ซึ่งจะเห็นว่ากล้องมีมุมมองที่กว้างมาก เหมาะแก่ห้องประชุมที่มีขนาดใหญ่จริงๆ และซูมได้ไกลมากเลยค่ะ เมื่อมีผู้ประชุมเข้ามาเพิ่มก็จะโฟกัสผู้ประชุมและมีเทคโนโลยีไหลๆช่วยปรับให้ภาพผิวสวยดูเนียนนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีไร้ทรายนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการพรีวิวกล้องประชุมนะคะ Logitech Rally Ultra HD พี ที แซด Camera นะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามตาม contact ที่ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ และแล้วนะคะ ทางน้องโบ๊ทขอจบรีวิวสินค้าเพียงเท่านี้นะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ